สวัสดีค่ะ พบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ คลิปก่อนที่เราเคยพาทุกคนเพาะกล้าผักสลัดลงในกระถางปลูกนะคะ แล้วพอต้นงอกก็ย้ายกล้าผักสลัดลงในถาดเพาะ จนต้นโตมีอายุได้ประมาณ สิบสี่ วัน วันนี้เราจะพาทุกคนย้ายกล้าผักสลัดจากถาดเพาะลงแปลงใหญ่กันค่ะ ส่วนวิธีการเพาะเมล็ดและการย้ายกล้าผักลงถาดเพาะนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถกลับไปย้อนดูคลิปได้ค่ะและในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นกล้าผักสลัดแก้วนะคะ ที่เราจะย้ายเอาไปลงในแปลงปลูกใหญ่กันค่ะ ซึ่งวิธีการปลูกและขั้นตอนในการเตรียมดินเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ขุดเจอตะขาบประมาณหกตัว
นี่ก็คือแปลงปลูกผักอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เราทำไว้เพื่อที่จะลงกล้าผักที่เพาะไว้นะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่สาม ก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดขอบทางด้านนู้นเลยนะคะ ดินที่เรานำมาเทในแปลงปลูกผักนะคะได้จากการกองใบไม้
เป็นดินที่ได้
พอเขาย่อยสลายเราก็นำดินที่ย่อยนะมาใส่ในแปลงปลูกผักค่ะ
เอามา
ตอนนี้แปลงปลูกผักของเราก็มีสามแปลงแล้วนะคะ เราก็จะทยอยปลูกผักแบบผสมผสานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่ชอบกินกันนะคะ อาจจะเป็นผักสลัดสลับด้วยกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็เป็นคะน้านะคะ ผักพื้นบ้านทั่วไป แต่แปลงที่เพิ่งทำนะคะ แปลงนี้ก็มีแปลนว่าจะปลูก เอ่อ ผักที่เพาะกล้าไว้นะคะ ก็คือผักสลัดแก้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้แยกใส่กระถางไว้แล้วรู้สึกว่าจะเลยอายุแล้วยังไม่ได้เอามาลงแปลงสักทีนะคะ ก็จะรีบ เคลียร์แปลงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาผักสลัดแก้วนะคะ มาลงแปลงค่ะ ตอนนี้เราทำการเตรียมแปลงปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราส่วนผสมระหว่างดินปลูกกับปุ๋ย อ้ำใช้อัตราส่วนดินสี่ส่วนต่อปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกผักสลัดนะคะ เป็นสลัดอีกตระกูลหนึ่งที่คล้ายกะหล่ำปลีนะคะ ก็คือสลัดแก้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปลูกกันแบบง่ายๆ แล้วก็ลงมือปลูกให้เต็มแปลงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขุดเป็นหลุมๆเหมือนที่เราปลูกทุกครั้งไปรองปุ๋ยผักแม่โจ้ลงในแต่ละหลุมนะคะ
ก็จะนะคะแล้ว
เพื่อที่จะได้ถอนกล้าแล้วเอามาลงปลูกได้เลยนี่คือกล้าผักของเรานะคะ ที่ทิ้งไว้ในถาดเพาะนะคะ อันนี้อายุเขาน่าจะเลยอายุปลูกแล้วแหละ
นี่จากรากนะ ดู
นี่นะคะ รากออกเต็มเลย
เยอะมากแสดงว่าเขาวัยเขาจริงๆเขาควรจะได้ลงแปลงนานแล้วนะ
อืม แต่ว่าเรายังไม่มีแปลงปลูกนะคะ เพิ่งจะทำเสร็จ
เพิ่งจะเสร็จ
เดี๋ยววันนี้ก็จะลงปลูกให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะเลือกต้นที่ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใบยังอยู่เยอะเนี่ยเอามาปลูกก่อน เพราะว่าหนอนลงเยอะมากเลยนะคะ ก็จะบางต้นเนี่ยแทบไม่เหลือใบแล้วเนี่ย หนอนกินแบบเยอะ ต้นนี้ก็ใหญ่นะ เมื่อกี้เขาเพิ่งเอาหนอนออก หนอนตั้งสองตัว วิธีการปลูกนะคะ ก็เหมือนการปลูกผักสลัดและผักทั่วไป
ถ้าเราถากเราจะได้
ก็คือเวลาเราเอากล้าผักลงในหลุมปลูกนะคะ อย่าให้ดินกลบตรงโคนยอดเขาเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวต้นเขาจะเน่าและต้นตายได้ค่ะ ระยะห่างระหว่างต้นนะคะ อ้ำใช้ระยะห่างประมาณ สามสิบ เซนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าสลัดแก้วต้นเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เวลาเราปลูกห่างๆกัน ใบจะได้ไม่เบียดกันได้รับแสงเต็มที่ต้นจะได้โตเร็วๆค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกผักสลัดแก้วลงในแปลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะมาดูอัตราการโตของต้นผักสลัดแก้ว และก็ใส่ปุ๋ยให้ในรอบแรกค่ะ นี่อ้ำจะไม่ใช้การคลุมฟางนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หนอนลงแปลงเยอะ ถ้าคลุมฟางเนี่ยจะเป็นแหล่งหลบซ่อนของหนอนและแมลงนะคะ ก็จะหายาก เพราะฉะนั้นก็จะปล่อยให้แบบโล่งๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ รอให้ต้นเขาโตสักนิดนึงก่อน แล้วอาจจะคลุมฟางทีหลังก็ได้ค่ะ มา
ถ้าเราทำหลายแปลงนะ เราติดไว้เลย ที่เหลือเราแค่ใช้เวลาเดินตรวจแปลงเนาะ รดน้ำเราจะได้เบาแรงเราลง
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปป้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวยมาก